ค่ะประตูแรกนะคะคำถามง่ายๆค่ะ บอกรักเจ้าสาวสามภาษาค่ะ
ภาษาแรกก็ต้องเป็นภาษาไทยนะครับ ก็กล้ารักพี่จูนนะครับ I love you สรังเฮโยครับ
ขอสุดท้ายนิดนึงมาแต่งเชียงใหม่เนาะขอภาษาเหนือค่ะ
กล้าฮักพี่จูนเนอร์ กล้าฮักพี่จูนเนอร์
แต่จะบอกให้ว่าขบวนนี้นะคะซองเดียวแจกไม่เป็นค่ะ ซองเดียวแจกไม่เป็นสองซองไปเลย
ค่ะในประตูที่สองนี้นะคะ ก็ขอคำถามง่ายๆ ว่ากล้าประทับใจอะไรในตัวพี่จูนคะ
ก็ประทับใจพี่จูในความเรียบง่าย แล้วก็เป็นความเข้าอกเข้าใจกันครับ ก็ชีวิตคู่ของทั้งกล้าและจูนก็เป็นเหมือนปกติทั่วไป มีการพูดคุยกัน อาจจะมีต้องปรับความเข้าใจกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วเราก็กลับมาดีกัน แล้วก็ร่วมกันดำเนินชีวิตต่อไป
ประตูสุดท้ายแล้วนะครับคำถามง่ายๆนะครับ จีบน้องจูนยังไง จีบพี่จูนยังไง
อยากจะให้เกียรติเขาเพราะว่าเขาเป็นคนจีบก่อน <laughs> ครับ ก็ก็มีความประทับใจครับ เพราะว่าเขาใส่ใจในสิ่งเล็กๆ ตั้งแต่เจอกันครั้งแรก ก็คุยกันเรื่อยมาปรับความเข้าใจกัน พอเรียนรู้กันมาได้สักระยะหนึ่งก็ตัดสินใจคบกัน จนมาถึงทุกวันนี้ที่ตัดสินใจแต่งงาน
ครับ ครับถามเลยครับถามเลยครับ
คำว่ารักที่เอ่ยออกไป ฉันให้เธอเพียงเท่านั้น รักที่มีจะคงไว้ชั่วการตลอดไป จนนิรันดร์ขอให้เธอเชื่อในความรัก ไม่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป รักของเราอยู่ในลมหายใจ ไม่มีใครจะมาพรากมันไปได้เลย แม้ว่ามันจะนานเท่าใด หัวใจฉันจะมีแต่เธอสัญญา ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใครเข้ามา ปรารถนาเธอเพียงผู้เดียว แม้ว่ามันจะเหมือนเท่าใด หัวใจอ้ายจะมีแต่น้องสัญญา ใจดวงนี้บ่ยอมให้ไผเข้ามา ปรารถนาน้องเพียงผู้
เป็นวันที่เป็นวันที่มีความสำคัญของคู่บ่าวสาว ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับเป็นการพบกันระหว่างแม่น้ำปิงกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ขอ ให้ตัวเชื่อในความฮัก
เจ้าบ่าวอีกน้ำหนึ่งคือแม่น้ำกกนะครับ
กลัวจะเปลี่ยนไป
เจ้าบ่าวมาจากเชียงรายนะครับ ผมไม่ได้ฝึกภาษาเหนือมาด้วยนะ
ของเฮาอยู่ในลมหายใจบ่มีไผ
ไม่งั้นจะ ก็ รักกันไปจากทุกนิรันดรนะครับขอบพระคุณครับ
จะมาปัดมันไปได้เลย แม้ว่ามันจะนานเท่าใด หัวใจฉันจะมีแต่เธอสัญญา ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใครเข้ามา ปรารถนาเธอเพียงผู้เดียว แม้ว่ามันจะเหมือนเต้าใด หัวใจอ้ายจะมีแต่น้องสัญญา ใจดวงนี้บ่ยอมให้ไผเข้ามา ปรารถนาน้องเพียงผู้เดียว
ขอขอบคุณนะครับที่ที่เข้าใจที่ได้ยอมรับกล้าเข้ามาเป็นคู่ชีวิต ก็ชีวิตคู่ที่ผ่านมาจากที่การได้ศึกษาดูใจกันมาก็มีความเข้าใจกันดี อาจจะมี
แม้ว่ามันจะนานเท่าใด
ขัดข้องหมองใจกันบ้างแต่ก็สามารถปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยกันได้
หัวใจฉันจะมีแต่เธอสัญญา
ก็กลับมาเข้าใจแล้วก็ดีกันในที่สุดแล้วก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตต่อไป
ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใคร
ก็
เข้ามา
ขอขอบคุณที่เขาเข้าใจ ขอขอบคุณ
ปรารถนาเธอเพียง
ญาติญาติญาติแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่สละเวลา
มันจะ
มาร่วมงานพิธีมงคลสมรสของผมและก็ของพี่จูนนะครับ
หัวใจอ้ายจะมี
ก็รู้สึกว่าโชคดีที่ที่ได้เกิดมาเป็นลูกคุณแม่นะคะ คือโชคดีมาก แล้วก็ขอบคุณป้าอีทที่คอยอยู่ด้วยตลอดทุกช่วงเวลา ขอขอบคุณคุณแม่สุแล้วก็คุณพ่อสุรพลนะคะ ที่ท่านทั้งสองคือยอมรับ
ต้องกลัวจะ
ยอมรับในตัวเรานะคะ แบบรักเราโดยที่ไม่มีเงื่อนไขเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ
บ่มีไผจะมาปัดมันไปได้เลย บ่มีไผจะมาปัดหักเฮาได้เลย